เมื่อโดนคนรอบข้างดับฝันคุณนะครับ คุณจะทำยังไงนะฮะคุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้นะฮะเรามีความฝันนะครับเราอยากที่จะเป็นมนุษย์เงินล้านนะครับเราอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ คุณอาจจะไปขายของใช่ไหมคุณอาจที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับแต่คนรอบข้างของเราเป็นยังไง ไม่มีใครสนับสนุนเราเลย ไม่มีใครที่จะ อวยพรให้กับเราเลยจริงไหมครับคุณอาจจะเจอแต่คนที่แบบว่าเฮ้ยคุณทำไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่าไปทำเลยเสียเวลาเฮ้ยอย่าไปทำเลยระวังโดนโกงนะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าโดนคนรอบๆข้างดับฝันคุณ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนสิ่งนี้นะครับพูดใส่หัวคุณบ่อยๆว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ คุณอาจจะคล้อยตามจริงป่ะแล้วเราจะมีวิธีการจัดการปัญหานี้ยังไงนะครับอ่ะมาเริ่มกันนะครับหนึ่งมันอยู่ที่ว่า คุณหนักแน่นพอหรือเปล่า ถ้าความฝันของคุณมันยิ่งใหญ่นะครับแล้วคุณปรารถนาอยากจะได้มันจริงๆอยากจะทำมันจริงๆนะครับคุณต้องหนักแน่นให้พอ ผมบอกเลยนะครับว่าทุกๆเสียงคำพูดของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่เลย ไม่ว่าใครจะว่าอะไรคุณนะครับไม่ว่าใครจะพูดยังไงกับคุณก็ตามนะครับมันไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณคิดยังไงกับตัวคุณเอง อันนี้สำคัญมากนะคุณคิดยังไงกับตัวคุณเองครับ คุณเชื่อไหมว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อนะครับว่าคุณทำได้คุณไม่ต้องตอบโต้อะไรเขาเลยไม่ว่าใครจะบอกว่าทำไม่ได้ทำไมคุณไม่ต้องตอบโต้นะครับคุณแค่ยิ้มโอเคปะยิ้ม แล้ว เอาเป็นแรงผลักดันว่าสักวันหนึ่งเราก็จะทำได้สักวันหนึ่งถ้าเกิดฉันประสบความสำเร็จนะ จะมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าให้คุณเอาความสำเร็จไปยัดหน้าเขาเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำด้วยพลังงานที่แบบอยากเอาชนะอยากอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันเป็นพลังงานด้านลบนะครับสุดท้ายแล้วพอคุณชนะไปแล้วคุณไปอวดเขามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเอาเป็นแบบว่าเหมือนกับลึกๆแล้วคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จจริงๆวันที่คุณประสบความสำเร็จได้เมื่อไหร่ก็ตามวันนั้นนะมันจะเป็นพลังงานความสุขความสบายใจนะครับและไม่ว่าใครก็ตามที่เคยดูถูกคุณไม่ว่าใครก็ตามที่เคย มาเยาะเย้ยคุณนะครับเขาจะเคารพและเชื่อถือคุณเองโอเคป่ะแต่คุณไม่ต้องไปประกาศอะไรเยอะแยะนะแบบบางคนแบบว่าฉันจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ได้แบบไปเป่าประกาศเอาไว้เยอะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป่าประกาศเอาไว้เยอะ บางทีมันก็ดีแต่บางทีมันก็ไม่ดีนะครับก็คือคุณต้องเผื่อไว้ด้วยว่าถ้าเกิดคุณพยายามทำแล้วมันไม่สำเร็จล่ะคุณจะกลายเป็นคนที่ถ้าเกิดคุณประกาศไปแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วไม่สำเร็จในสายตาคนอื่นเพราะฉะนั้นนะครับเคล็ดลับของผมคือ ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่มันใหญ่แล้วนะครับเก็บเอาไว้กับตัวคนเดียว หรือคุณอาจจะบอกโค้ชของคุณก็ได้อาจจะบอก mentor ของคุณก็ได้นะครับว่าผมมีเป้าหมายแบบนี้ครับและผมอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จผมต้องไปใน way ไหนผมต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นนะครับคุณควรที่จะมีโค้ชหรือมี mentor คอยเป็น คอยให้แนวทางคุณแล้วกันเนาะแต่คุณไม่ต้องไปบอกคนที่เขาไม่เข้าใจคุณนะครับไม่ต้องไปบอกเลยเพราะว่าต่อให้คุณจะพยายามอธิบายขนาดไหนคนไม่เข้าใจก็คือคนที่ไม่เข้าใจอยู่ดีต่อให้คุณจะอธิบายว่ามันดีเลิศยังไง คนที่เขามองไม่เห็นโอกาส ก็มองไม่เห็นอยู่ดีจริงไหมครับ เพราะคนส่วนใหญ่ชอบมองเห็นอะไร ชอบมองเห็นในสิ่งที่มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำเร็จแล้ว อะไรที่มันอยู่ในหัวเป็นไอเดีย ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง มักจะมองไม่เห็นโอกาส แต่คุณครับเป็นคนที่มีสายตาที่พิเศษ เป็นคนที่มีอาจจะแบบมีตาในตาที่3อะไรเงี้ยครับที่มองเห็นว่าโอกาสเนี้ยคุณจะสร้างให้มันประสบความสำเร็จได้ยังไง คุณเห็นแต่คนอื่นไม่เห็น เพราะฉะนั้นไม่ต้องป่าวประกาศออกไป คุณจงทำเงียบๆทำสบายๆชิลๆด้วยใจที่มีความสุข และคุณจะประสบความสำเร็จเองนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะอยากจะสรุปประมาณนี้ว่าไม่ว่าใครจะพูดยังไงกับคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณคิดยังไงกับตัวคุณเอง คุณคิดว่าคุณทำได้หรือเปล่า คุณคิดว่าคุณทำแล้วมันสำเร็จได้หรือเปล่า ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำทำทำอย่าย่อท้อนะครับ เมื่อปรารถนาแล้วจงทำอย่าย่อท้อ แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสง่างาม และมีความสุข ไม่จำเป็นต้องเอาความสำเร็จไปอัดหน้าใครไม่จำเป็นเลยครับ อย่าใช้พลังงานที่แบบไปแก้แค้นเขาหรืออยากสำเร็จเพราะอยากเอาชนะไม่ใช่ คุณต้องอยากประสบความสำเร็จปรารถนาที่จะสำเร็จด้วยพลังงานความสุข ความรักและเมตตานะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ บ๊ายบาย ผมชื่อ Opor Shanagun นะครับ